สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ซื้อปลานิลมาครับ นี่ฮะ จะทำกันนึ่งปลานิลนะครับวันนี้ วันนี้เราจะนึ่งปลานิลกินนะครับผม โอเคครับผม วันนี้เราจะทำการนึ่งปลานิลนะครับ เดี๋ยวเราไปนึ่งปลานิลเลย แต่เบื้องต้นเมนูต่อไปของเราเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคครับผม
เบี้ยว
เปิดฝาเลย วันนี้ทำการ นึ่งปลานิลครับ นี่ปลานิลซื้อมาจากตลาดตัวใหญ่น่าดูครับ
ลุงเบี้ยว
แข็งเป๊กเลย วันนี้นึ่งปลานิลครับผม
ลุงเบี้ยวไปเก็บผัก้ไหมเนี่ย
ยามเชา กินกับอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดหรือ ตำส้มตำปิดฝาครับผม เดี๋ยวนึ่งเสร็จเดี๋ยวเราไปกินกันเลยครับผม
ลุงเบี้ยวไปเก็บผักยัง
โอเคครับผม
ลุงเบี้ยวไปเก็บผัก
เก็บที่ไหน
เก็บที่
สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เรามากินข้าวเช้ากันนะครับผม เมนูยามเช้าของเราวันนี้ก็คือ หนึ่งปลานิลครับผม ตำถั่วครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆครับนึ่งมาใหม่ครับผม หอม มาครับกินข้าวเช้าครับวันนี้ ปั่นข้าวเหนียวเลยครับ นี่ มา กินข้าวด้วยกันครับผม นี่ฮะ ตำถั่วครับ อืม อืม ประเด็นครับ จิ้มน้ำจิ้มครับซีฟู้ด อือเนื้อหวานมากครับ เดี๋ยวใช้มือครับแต่เอาส้อมดีกว่า อืม อืม อืมตำถั่วหน่อย อืม หนึ่งปลานิล หนึ่งปลานิลครับหนึ่งปลานิล จิ้ม โอเคครับผม จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องทวีลาภด้วยนะครับผมวันนี้เมนูยามเช้าของเราก็คือ หนึ่งปลานิลตำถั่วครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวเหนียวร้อนๆครับผม อีกสักคำหนึ่งนะครับ กำลังแซ่บเลย จิ้มเลยเนี่ยนี้ โอเคครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับผม สวัสดีครับ